จะเป็นยังไงเมื่อนักสืบสาวมือใหม่ต้องมารับผิดชอบคดีฆาตกรรมสุดหิน แถมยังต้องไปพัวพันกับลัทธิประหลาดอีก สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังสืบสวน เรื่อง Cult Killer หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยอลิส อีฟ อันโตนิโอ แบนเดรัส และเชลลี่ เฮนนิก หนังเริ่มต้นที่ชายชราชื่อมิเคลเดินเข้ามาในบาร์ ซึ่งพอนั่งลงตรงหน้าเคาน์เตอร์บาร์ บาร์เทนเดอร์สาวก็บอก ปกติลูกค้าชายหญิงที่นั่งข้างหลังเขา ผู้หญิงมักมาก่อน แล้วแฟนหนุ่มของเธอค่อยตามมาทีหลัง ส่วนผู้หญิงใส่ชุดเซ็กซี่โต๊ะด้านซ้ายของเขาที่หัวเราะเสียงดัง มีผู้ชายลุมล้อม มาที่นี่ทุกอาทิตย์ หลอกหนุ่มๆให้เลี้ยงเครื่องดื่ม แล้วก็แวบหนีก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นส่วนที่บาร์เทนเดอร์ไม่ห้ามเพราะเธอทิปหนัก อีกอย่างก็ยังไม่เคยเกิดเรื่องขึ้นด้วย มิเคลที่ได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างก็ยิ้มยิ้มก่อนยื่นเงินให้กับบาร์เทนเดอร์เพื่อให้เปิดไฟโต๊ะลูกค้าชายหญิงด้านหลัง ซึ่งทันทีที่เปิดไฟเขาก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปทำให้หมอนั่นที่รู้ว่าโดนเขาแอบถ่ายไม่พอใจจึงเข้ามาหาเรื่อง เขาเลยหันไปบอกชื่อเสียงเรียงนามของหมอนั่น และก็รู้ด้วยว่าเป็นหนึ่งในสี่หุ้นส่วนส่วนที่มิเคลรู้ก็เพราะเป็นนักสืบเอกชนและตามสืบเรื่องของหมอนี่อยู่ โดยมีบริษัทกับภรรยาของหมอนี่เป็นผู้จ้างวาน เมื่อมิเคลยื่นเอกสารฟ้องร้องให้หมอนั่น มันที่ไม่พอใจก็พุ่งเข้ามาทำร้าย แต่เขาก็อัดมันจนหมอบ ก่อนไล่ผู้หญิงหรือเลขาสาวของมันออกไป สาวสุดเซ็กซี่หรือแคสซี่เห็นอย่างนั้นเลยช่วยผู้ไล่เลขา ดังนั้นพอเรื่องราวทุกอย่างจบลง มิเคลก็หันไปขอบคุณแคสซี่ครับหลังแคสซี่ดื่มจนเมาไม้ก็สะบัดหนุ่มๆทิ้งแล้วเดินออกไปจากร้าน มิเคลที่เห็นพวกหนุ่มๆเดินตามเธอไปก็ถอนหายใจออกมาก่อนจะออกไปช่วยทว่าภาพที่เห็นตรงหน้าคือเธอกำลังเล่นงานหนุ่มคนนึงอยู่ ส่วนที่เหลือก็กำลังยืนขู่ เขาเห็นอย่างนั้นเลยไปเล่นงานคนที่เหลือจนทั้งหมดนั้นหนีไป จากนั้นก็หันไปสอนเธอว่าเธอยังสาว ดังนั้นควรใช้ชีวิตให้มันดีกว่านี้ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆที่เขามาสั่งสอนเธอ ห้าปีต่อมา หลังมิเคลคุยเรื่องคดีฆาตกรรมที่ตามสืบอยู่กับเพื่อนนักสืบด้วยกันชื่อแม็กมาฮอนที่ร้านอาหาร ขณะเดินออกจากร้าน เขาก็สังเกตเห็นผู้หญิงสวมฮู้ดคนหนึ่งที่จ้องมองเขาไม่วางตา แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร ทว่าพอแยกกับเพื่อน ระหว่างเขาเดินกลับที่พัก หญิงสาวคนนั้นหรือคนร้ายสาวก็ลอบเข้ามาทำร้ายเขาจนเสียชีวิต ก่อนฉกโทรศัพท์แล้วรีบหนีไปจากนั้นภาพก็ตัดมาที่แคสซี่ฝันร้ายถึงตัวเองในวัยเด็ก แต่สักพักก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ ซึ่งพอรู้มิเคลเสียชีวิต เธอก็ตกใจและเสียใจมาก สี่ปีก่อน มิเคลกล่าวแสดงความยินดีกับแคสซี่ที่ผ่านการฝึกฝนมาได้ ซึ่งเขาก็เชื่อแต่แรกว่าเธอจะทำได้แน่ ทำให้เธอรู้สึกดีทั้งเรื่องที่ฝึกฝนผ่านและเขาเชื่อมั่นในตัวเธอจนเกือบจะร้องไห้ออกมาแล้วก็กล่าวขอบคุณเขาซ้ำๆปัจจุบันแคสซี่มาที่สถานีเพื่อคุยรายละเอียดการเสียชีวิตของมิเคลกับแม็กมาฮอนเลยได้รู้เธอทำงานนักสืบร่วมกับมิเคลมาสามปีแล้วแต่ส่วนมากจะทำงานด้านการสืบหาข้อมูลและที่มาวันนี้ก็เพราะอยากรับผิดชอบคดีของมิเคลกับคดีที่มิเคลตามสืบอยู่เนื่องจากเขามีบุญคุณกับเธอแม้เธอจะไม่เคยทำคดีสืบสวนเองเลยก็ตามทว่าคุยกันยังไม่ทันจบทนายความชื่อวิกเตอร์ก็เดินเข้ามาในห้องและพูดแทรกเรื่องแม็กมาฮอนไปวุ่นวายกับลูกความของตนบลาบลาบลาทำให้แม็กมาฮอนไม่พอใจที่โดนบ่นแต่ก็หันไปแนะนำแคสซี่ให้รู้จักกับวิกเตอร์พร้อมบอกจะให้แคสซี่เป็นผู้รับผิดชอบคดีฆาตกรรมลูกความของวิกเตอร์หรือคดีที่มิเคลตามสืบอยู่เนื่องจากมิเคลเพิ่งเสียไปซึ่งก็ถูกฆาตกรรมลักษณะเดียวกันกับลูกความของวิกเตอร์ วิกเตอร์ที่เพิ่งรู้ข่าวเลยตกใจแต่ก็ไม่วายเหน็บที่แม็กมาฮอนสั่งให้สอบสวนแบบลับๆแม็กมาฮอนจึงแกวกกลับเรื่องวิกเตอร์ยัดเงินพวกนักสืบชั่วๆเพื่อทำการปิดคดีวิกเตอร์ที่โกรธจัดเลยเดินออกจากห้องไปครับด้านวิกเตอร์เขาแอบไปพบผู้ช่วยสาวอย่างที่ลับตาเพื่อหวานให้ไปสืบข้อมูลของแคสซี่แต่พอเห็นหล่อนทำท่าจะปฏิเสธก็ขู่เราต่างรู้ดีถ้าคนใดคนหนึ่งเดือดร้อนทั้งหมดจะซวยไปด้วยและจำไว้เขาเก็บงำความลับของหล่อนอยู่สุดท้ายผู้ช่วยสาวเลยต้องยอมทำตามคำสั่งแต่โดยดีส่วนแคสซี่ก็นึกถึงอดีตตอนคุยกับมิเคลที่ร้านอาหารเรื่องเขาจะสอนการสืบสวนแบบละเอียดวิธีป้องกันตัวเองและวิธียิงปืนให้กับเธอนั่นเลยทำให้เธอตกใจที่จะต้องพกอาวุธด้วยเขาจึงบอกให้เธอเบาๆก่อนมอบอาวุธให้ส่วนปัจจุบันเธอก็ได้รู้จากแม็กมาฮอนว่าอาวุธที่มิเคลมอบให้แต่ก่อนเป็นของภรรยามิเคลที่เสียไปแล้วส่วนคนร้ายสาวขณะนอนหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะฝันร้ายต่อมาผู้ช่วยสาวก็มารายงานวิกเตอร์เรื่องแคสซี่ว่าแต่ก่อนเคยทำงานเป็นบรรณารักษ์แต่ถูกไล่ออกเพราะชอบดื่มขณะทำงานซึ่งหลังจากเปลี่ยนงานแล้วถูกไล่ออกบ่อยๆก็ย้ายมาอยู่ที่นี่จนได้มาเจอกับมิเคลและทำงานร่วมกันนั่นจึงทำให้วิกเตอร์โล่งใจเพราะแคสซี่ไร้ประสบการณ์เพิ่งทำคดีนี้เป็นคดีแรกจึงไม่จำเป็นต้องกลัวเธอมากนักขณะแคสซี่นึกถึงอดีตตอนถามกับมิเคลว่าทำไมถึงไม่ให้เธอไปสืบสวนคดีฆาตกรรมด้วยเขาก็ตอบเป็นเพราะผู้ว่าจ้างไม่มีเงินเลยจ้างนักสืบแค่คนเดียวอีกอย่างนี่คือการไปสัมภาษณ์ไม่ใช่ต้องไปบู๊เหมือนกับหนังสืบสวนหลายๆเรื่อง และพอเขาเห็นเธอยังคงไม่พอใจก็บอกถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆจะโทรตามเธอแน่นอนส่วนปัจจุบันพอแคสซี่รู้จากแม็กมาฮอนว่าคนร้ายสาวพักอยู่ที่ไหนเธอก็ชวนเขาไปที่นั่นทันที เมื่อแคสซี่กับแม็กมาฮอนมาถึงโรงแรมที่คนร้ายสาวเคยพัก ก็พบห้องถูกรื้อจนเละเทะ จึงเดาน่าจะเป็นฝีมือของพวกนักสืบที่วิกเตอร์จ้าง ดังนั้นเลยจะไปหาลูกความของวิกเตอร์แทน โดยไม่รู้เลยว่า คนร้ายสาวได้แอบซุ่มดูอยู่ รวมถึงรู้ชื่อและที่อยู่ของเธอจากโทรศัพท์ของมิเคลด้วย ด้านแคสซี่ เมื่อมาถึงบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมก็ตกใจ เพราะเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ยักษ์ แม็กมาฮอนจึงอธิบาย ตระกูลนี้เป็นเศรษฐีเก่า ซึ่งขณะอธิบายอยู่นั้น จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งกับลูกน้องอีกสองคนพร้อมอาวุธเดินมาหา และพอชายคนนั้นหรือบอดี้การ์ดที่วิกเตอร์จ้างมา รู้ว่าทั้งคู่เป็นนักสืบ ก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปในบ้าน โดยอ้างได้รับคำสั่งมา แม็กมาฮอนจึงพยายามอธิบาย ทว่าพวกลูกน้องก็เอาแต่ขู่ไม่หยุด สุดท้ายทั้งคู่ที่เห็นพวกนั้นมีท่าทีคุกคาม จึงพุ่งเข้าไปอัดสั่งสอนพวกลูกน้อง จนพวกนั้นกลัว แล้วบอกบอดี้การ์ดว่าพรุ่งนี้จะกลับมาพร้อมหมายค้น เมื่อแคสซี่กับแม็กมาฮอนมาทานข้าวด้วยกัน พอเธอรู้เขาจะไม่กลับไปเอาหมาย แต่จะให้เธอแอบเข้าไป ก็นึกถึงอดีตตอนคุยกับมิเคล จนรู้มิเคลเป็นตำรวจสากลมา ยี่สิบหก ปี ซึ่งพอเกษียณภรรยาก็ป่วยแล้วเสียไป เขาที่เหงาและเบื่อเลยหาอะไรทำ สุดท้ายก็กลายมาเป็นนักสืบ ซึ่งก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เนื่องจากการทำงานคล้ายๆกับงานเก่า คือนั่งมองเฉยๆเป็นชั่วโมงชั่วโมง จนฉี่ในขวดเก่ง พร้อมเตือนแคสซี่ว่างานนักสืบมันน่าเบื่อไม่เหมือนกันในหนัง เพียงแต่ข้อดีที่ชอบคือทำงานตอนไหนก็ได้กับได้เงินดี เธอรู้อย่างนั้นก็สนใจขึ้นมา เพราะค้นคว้าข้อมูลเก่งเป็นทุนเดิม เนื่องจากเป็นบรรณารักษ์เก่า แถมตอนนี้ก็ไม่มีงานด้วย โดยไม่ลืมแซว เธอสนใจเรื่องฉี่ในขวดมาก ปัจจุบัน เมื่อแคสซี่หลบเวรยามมาถึงประตูด้านหลังคฤหาสน์ก็พบมันถูกล็อกอยู่ เธอจึงงัดแงะเข้าไป ซึ่งระหว่างเดินสำรวจด้านใน เธอก็วิทยุรายงานแม็กมาฮอนตลอด แต่ก็ไม่พบอะไรน่าสงสัย เขาเลยเดาน่าจะโดนอำพราง ซึ่งก็คาดไว้แล้วว่าพวกนักสืบที่วิกเตอร์จ้างคงมาเก็บกวาด แต่พอเธอเข้ามาในห้องที่เกิดเหตุ ก็พบเหมือนมีใครหยิบอะไรบางอย่างไปจากโต๊ะ โดยดูได้จากรอยฝุ่น ทำให้เขางุนงง เนื่องจากรายงานเขียนไว้ว่าไม่มีการเก็บหลักฐานอะไร ยกเว้นเก็บฟูกไปเท่านั้น เมื่อแคสซี่มาสำรวจที่นอนก็ไปเจอห้องลับเข้า ซึ่งพอเปิดเข้าไปดูก็ตกใจมาก เพราะเป็นห้องเก็บเสียงและมีโซ่ตรวนห้อยอยู่ ซึ่งก็เดาไม่ได้มีไว้ด้วยเจตนาดีอันแน่ แต่พอเธอถ่ายรูปเสร็จ คนร้ายสาวก็โผล่มาและขู่ให้เธอวางสายจากแม็กมาฮอน เธอจึงยอมทำตามแต่โดยดี ส่วนแม็กมาฮอนพอรู้ว่าเธอวางสายและแอบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ก็สั่งเหล่าเจ้าหน้าที่บุกไปที่คฤหาสน์ทันทีครับด้านคนร้ายสาว หล่อนที่สืบเรื่องราวของแคสซี่มาหมดแล้ว ก็แนะนำตัวเองว่าชื่อเจมี่หรือเจม และถามเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอเลยบอกว่ามาสืบคดีฆาตกรรม แล้วก็อยากรู้ด้วย หล่อนเป็นคนจัดการมิเคลใช่ไหม ซึ่งหล่อนก็ยอมรับว่าเป็นคนจัดการเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักสืบที่วิกเตอร์จ้างนั่นจึงทำให้แคสซี่โมโหส่วนเจมส์ก็งุนงงเธอเป็นอะไรคือมิเคลเพราะเห็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแทนเธอเลยตอบมิเคลเป็นชายที่ช่วยเธอจากชีวิตลำบากทำให้เธอมีเป้าหมายและเป็นชายเพียงคนเดียวที่ไม่คิดเรื่องหลับนอนกับเธอเจมส์ที่รู้เรื่องราวทั้งหมดจึงกล่าวคำว่าเสียใจแต่คงให้เธอกำจัดหล่อนตอนนี้ไม่ได้และเราทั้งคู่ต่างเหมือนกันแต่แคสซี่ก็แย้งเหมือนกับผีนะสิทว่าเจมส์ยังไม่ทันอธิบายแม็กมาฮอนกับเจ้าหน้าที่ก็บุกมาถึงพอดีดังนั้นเจมส์จึงบอกข้อมูลบางส่วนของตนให้แคสซี่รู้เพื่อให้ตามสืบเอาเองก่อนจะรีบหนีไปส่วนแคสซี่ก็โกรธที่โดนหลอกเนื่องจากอาวุธที่เจมส์เล็งเธอเมื่อครู่เป็นแค่เลเซอร์เท่านั้นเมื่อแม็กมาฮอนมาเจอแคสซี่ปลอดภัยดีลูกน้องก็วิทยุแจ้งวิกเตอร์มาที่นี่และกำลังโวยวายทั้งคู่เลยรีบลงไปหาวิกเตอร์ซึ่งวิกเตอร์ที่โกรธจัดก็บ่นยกใหญ่เรื่องมีเจ้าหน้าที่มาบุกรุกบ้านของตัวเองทั้งคู่เลยได้รู้เจ้าของคนเก่ายกคฤหาสน์ให้กับวิกเตอร์ส่วนแคสซี่ก็ลองใจวิกเตอร์โดยการพูดชื่อเจมส์ออกมานั่นจึงทำให้วิกเตอร์ชะงักไปแวบหนึ่งแต่ก็บอกไม่รู้จักคนชื่อนี้ก่อนจะขอตัวกลับไปครับด้านแคสซี่เธอนึกถึงอดีตตอนคุยกับมิเคลซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าในสายตาของคนอื่นพวกคนร้ายมักดูดีเป็นคนดีไม่น่าสงสัยนั่นแหละคือการอำพรางตัวจุดแข็งของพวกนักล่าพยายามทำตัวให้เหมือนคนทั่วไปคล้ายๆกับสิ่งที่ปู่เลี้ยงของเธอทำเธอเลยเล่าให้ฟังว่าเธอถูกปู่เลี้ยงทำร้ายจิตใจตั้งแต่ยังเด็กซึ่งพอเข้ามหาวิทยาลัยเธอก็กลับไปที่นั่นอีกครั้งและลงมือโต้ตอบทว่านั่นกลับทำให้พวกญาติเกลียดเธอแม้เธอจะมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงก็ตามมีเคลเลยปลอบถึงพวกนั้นจะเป็นญาติแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องชอบพวกนั้นและที่สำคัญคนเราสามารถสร้างครอบครัวขึ้นมาเองได้นั่นเลยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นครับปัจจุบันวิกเตอร์ได้นำข้อมูลที่ได้จากแคสซี่ไปบอกเจ้าของคฤหาสน์ชายหญิงซึ่งทั้งคู่ก็จำเจมส์ได้ดีเพราะอยู่นานที่สุดส่วนวิกเตอร์ก็สงสัยแล้วพรรคพวกอีกคนนึงหายไปไหน ส่วนแคสซี่ขณะนอนพักผ่อนเจมส์ก็ใช้โทรศัพท์ของมิเคลที่ขโมยมาโทรหาเธอเธอรู้อย่างนั้นจึงทำใจอยู่สักพักก่อนจะกดรับสายด้านเจมส์หล่อนเล่าเรื่องราวของตัวเองให้แคสซี่ฟังต่อว่าเคยถูกแฟนใหม่ของแม่ทำร้ายจิตใจแถมแม่ยังด่าหล่อนอีกจึงรู้สึกแย่แต่พอรู้แคสซี่ก็เคยโดนปู่เลี้ยงทำร้ายจิตใจเช่นกันก็เปลี่ยนไปรู้สึกดีที่เจอคนคล้ายๆกันก่อนเล่าต่อว่าหลังจากนั้นก็เร่ร่อนไปเรื่อยจนไปเป็นขอทานบนท้องถนนทว่าจู่ๆวันหนึ่งก็มีหญิงชราใจดีมาทักทายและเลี้ยงข้าวหล่อนซึ่งหล่อนก็มารู้ภายหลังว่าหญิงชรานั่นจริงๆแล้วร้ายที่สุดหรือก็คือดอตตี้หญิงชราเจ้าของคฤหาสน์นั่นเองจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ดอตตี้กำลังสงสัยผู้ช่วยสาวของวิกเตอร์มาที่นี่ทำไมกันซึ่งชายชราหรือเอ็ดการ์ก็สงสัยเช่นกันผู้ช่วยสาวเลยบอกมาเพื่อตามล้างตามเช็ดให้ทั้งหมดไงล่ะ ดังนั้นเอ็ดการ์กับดอตตี้เลยหันไปถามวิกเตอร์ว่าทั้งคู่ควรทำยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งวิกเตอร์ก็เสนอให้หนีไปกบดานสักพักทว่าเอ็ดการ์ก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากทิ้งมรดกและทรัพย์สมบัติไป แต่วิกเตอร์ก็ยืนยันคำเดิม ดอตตี้เลยเสนอให้หาทางกำจัดเจมส์แทน โดยให้วิกเตอร์เสนอเงินเพื่อปิดปากแคสซี่กับแม็กมาฮอน สุดท้ายทุกคนจึงตกลงกันตามนั้น แม้ผู้ช่วยสาวจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ด้านเจมส์หล่อนเล่าต่อว่าหลังทานข้าวก็สลบไป ซึ่งพอฟื้นขึ้นมาก็พบตัวเองอยู่ในกรง นั่นจึงทำให้แคสซี่ตกใจ แต่ก็พยายามกล่อมให้หล่อนมอบตัว แล้วจะจัดการเรื่องทั้งหมดต่อเอง แต่หล่อนก็ไม่ยอม และก็พร้อมยอมเป็นปีศาจเพื่อจัดการคนเลวพวกนั้น จากนั้นก็ตัดสายทิ้ง เลยทำให้เห็นว่าญาติของดอตตี้และเอ็ดการ์ที่หายไปนั้นถูกเจมส์กำจัดไปแล้วส่วนผู้ช่วยสาวแม้จะไม่เต็มใจช่วย แต่ด้วยที่ลงเรือลำเดียวกันก็บอกจะจัดการเรื่องแคสซี่เอง ด้านแคสซี่ เธอมาปรึกษาเรื่องคดีกับแม็กมาฮอน ซึ่งเขาก็อธิบายจากที่สืบมาพวกนี้เป็นเหมือนชมรมหรือลัทธิอะไรสักอย่างที่จับคนมาทรมาน ดังนั้นเลยเสนอให้ตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อจะเจอตัวเชื่อมโยงและสาวถึงตัวพวกมันได้ซึ่งพอเขารู้จากเธอว่าเจมส์กำจัดคนในคฤหาสน์ไปอีกคนนึงหรือญาติก็ลองโทรไปหาวิกเตอร์เพื่อจะหลุดข้อมูลอะไรออกมา ส่วนวิกเตอร์ขณะกำลังห้ามรอตตี้ที่กำลังต้องการเหยื่อเพิ่มแม็กมาฮอนก็โทรมาโดยถามพรรคพวกของวิกเตอร์หายไปคนนึงหรือเปล่า ทันใดนั้นเจมส์ก็โยนชิ้นส่วนญาติลงมาทางปล่องไฟนั่นเลยทำให้พวกวิกเตอร์ตกใจมากครับหลังแม็กมาฮอนแยกกับแคสซี่เธอก็อยู่หาข้อมูลต่อที่ร้านอาหารแต่ก็ไม่พบอะไร ดังนั้นเลยแฮกดูข้อมูลในแล็ปท็อปของวิกเตอร์แม้แม็กมาฮอนจะเคยเตือนหลักฐานใช้อ้างอิงกับศาลไม่ได้ก็ตามสักพักเธอก็เจอหลักฐานที่วิกเตอร์จ่ายเงินให้ผู้ช่วยสาวเพื่อใช้ให้ทำอะไรบางอย่างกับแปลนบ้านรวมถึงได้รู้สรุปแล้วบ้านหลังนั้นผู้ช่วยสาวเป็นเจ้าของ เมื่อแคสซี่ออกมาจากบาร์แล้วกำลังจะขึ้นรถก็พบมีคนพุ่งเข้ามาทำร้ายนั่นเลยทำให้เธอนึกถึงอดีตตอนฝึกภาคสนามกับมิเคลที่โดนเขาอัดจนร่วงแม้เธอจะเคยฝึกยิวยิสูมาก็ตามส่วนปัจจุบันแคสซี่เล่นงานคนที่พุ่งเข้ามาทำร้ายกลับตามที่ได้ฝึกมากับมิเคลซึ่งชายสองคนที่มาเล่นงานเธอก็คือลูกน้องของบริการเฝ้าคฤหาสน์แต่โดยที่พวกมันมีมากกว่าเธอจึงพลาดท่าดีที่เจมมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะหมดสติไปเมื่อแคสซี่ได้สติก็พบเธออยู่บนเตียงในห้องพักของตัวเองและพอรู้ได้เจมช่วยไว้เธอก็ขอบคุณหล่อนแม้หล่อนจะมัดข้อมือเธอเอาไว้ก็ตามจากนั้นก็กล่อมให้เจมวางมือแล้วเธอกับแม็กมาฮอนจะจัดการคดีนี้เองซึ่งเป้าหมายแรกที่เธอจะสืบสวนคือผู้ช่วยสาวเจมเลยหัวเราะออกมาเพราะไปคุยกันมาแล้วเนื่องจากหล่อนต้องการหลักฐานพวกภาพถ่ายหรือวิดีโอเหยื่อรายอื่นๆนอกจากตัวเองแต่ผู้ช่วยสาวก็ไม่ทราบเรื่องนี้ แคสซี่รู้อย่างนั้นอีกอย่างมือถือก็ดังไม่หยุดและก็ไม่ต้องการสู้กับเจมส์สุดท้ายเลยไล่หล่อนออกไปจากห้องพร้อมย้ำห้ามเล่นงานคนอื่นอีกเด็ดขาดแต่หล่อนก็ไม่รับปากเธอครับด้านแคสซี่เธอไปดักเจอผู้ช่วยสาวแต่ทันทีที่หล่อนเห็นเธอก็ทำท่าจะวิ่งหนีเธอจึงยกอาวุธขึ้นมาขู่พร้อมนึกถึงตอนที่มิเคลสอนการใช้อาวุธว่าต้องเล็งจุดไหนถึงจะได้ผล ส่วนผู้ช่วยสาวเมื่อรู้ว่าหนีไปคงไม่รอดก็เปลี่ยนไปมานั่งคุยกับแคสซี่แทนซึ่งทีแรกหล่อนก็อ้างว่าทำงานให้กับวิกเตอร์ดังนั้นจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีใดๆทั้งสิ้นแต่แคสซี่ก็ไม่เชื่อและบอกถ้าให้ความร่วมมือจะช่วยกล่อมเจมส์ว่าหล่อนไม่มีเอี่ยวจริงๆหล่อนก็เริ่มคายความลับออกมาบางส่วนแต่สิ่งที่แคสซี่ต้องการจริงๆคือหลักฐานภาพถ่ายหรือวิดีโอดังนั้นพอเห็นผู้ช่วยไม่ยอมพูดจึงบอกข้อมูลที่แฮกแล็ปท็อปของวิกเตอร์มาได้ว่าวิกเตอร์ได้แอบเก็บหลักฐานการโอนเงินไปให้หล่อนไว้ทั้งหมดอีกอย่างถ้าหล่อนให้ความร่วมมือก็จะกล่อมแม็กมาฮอนไม่ให้เอาผิดหล่อนด้วยสุดท้ายหล่อนเลยยอมบอกว่าหลักฐานทั้งหมดยังอยู่ในคฤหาสน์แคสซี่รู้อย่างนั้นก็ตลบหลังโดยเรียกเจ้าหน้าที่มาจับหล่อนทันทีนั่นจึงทำให้หล่อนโมโหมากที่โดนแคสซี่หลอกครับต่อมาขณะเอ็ดการ์กับดอตตี้จะขับรถออกไปข้างนอกแคสซี่ก็ขับรถมาขวางดอตตี้ที่โมโหเลยมาแกวะเธอเรื่องเจมส์เอ็ดการ์ที่กลัวหล่อนจะเผลอพูดอะไรออกไปจึงพาไปขึ้นรถก่อนจะบอกให้แคสซี่ถอยรถออกไปด้วยโดยที่ทั้งหมดไม่รู้เลยว่าถูกเจมส์จับตาดูอยู่เมื่อแคสซี่กลับมาสถานีก็ได้รู้แม็กมาฮอนกล่อมผู้ช่วยสาวจนคายความลับของวิกเตอร์ออกมาทั้งหมดทำให้เธอสะใจส่วนดอตตี้หล่อนชวนเอ็ดการ์ผู้เป็นสามีออกมาเดินเล่นทำให้เอ็ดการ์ไม่ค่อยพอใจอีกอย่างก็กลัวเจมส์จะลอบเข้ามาทำร้ายแต่หล่อนก็ไม่สนพร้อมอ้างอยากทานอาหารนอกบ้านบ้างซึ่งจริงๆหล่อนก็รู้อยู่แล้วว่าถูกเจมส์ลอบตามมาใกล้ๆดังนั้นจึงแกล้งเดินถ่วงเวลาไปเรื่อยสุดท้ายพอเจมส์สบโอกาสก็พุ่งเข้ามาทำร้ายทั้งคู่แต่หล่อนก็รีบผละออกมาเอ็ดการ์จึงโดนเจมส์เล่นงานเพียงคนเดียวขณะเจมส์กำลังเล่นงานเอ็ดการ์ดอตตี้ก็พ่นสเปรย์พริกไทยใส่ตาเจมส์จากนั้นก็นำเจมส์ไปใส่ท้ายรถซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม็กมาฮอนกำลังสั่งลูกน้องบุกไปที่สำนักงานของวิกเตอร์ ทันใดนั้นก็มีคนโทรเข้ามาแจ้งว่าพบเอ็ดการ์ถูกทำร้ายดังนั้นเขาจึงสั่งให้แยกออกเป็นสองกลุ่มคือเขากับลูกน้องบางส่วนไปที่สำนักงานวิกเตอร์ส่วนแคสซี่กับลูกน้องที่เหลือไปดูสถานที่เกิดเหตุหลังแม็กมาฮอนนำเจ้าหน้าที่จับกุมวิกเตอร์ได้สำเร็จทางด้านแคสซี่ก็ไปถึงสถานที่เกิดเหตุซึ่งเธอก็พยายามกล่อมให้เอ็ดการ์ที่กำลังแย่รับสารภาพโดยยุเรื่องที่มันถูกดอตตี้หักหลังทว่ามันก็ไม่ยอมสารภาพแค่บอกดอตตี้ชื่นชอบเจมส์มากเนื่องจากหัวดื้อจึงเข้าใจที่วางแผนจับเจมส์กลับไปอีกครั้งก่อนจะเสียชีวิตลงนั่นเลยทำให้แคสซี่เจ็บใจมากครับขณะแคสซี่กำลังเสียดายที่ไม่ได้รับคำสารภาพจากเอ็ดการ์ดอตตี้ก็ใช้โทรศัพท์ของมิเคลโทรมาหาเธอเพื่อให้ฟังเสียงร้องของเจมส์ที่ถูกหล่อนทรมานเธอรู้อย่างนั้นจึงรีบไปช่วยเจมส์ที่คฤหาสน์ทันที เมื่อแคสซี่ขับรถมาถึงก็พบเจมส์ฮึดสู้จนกำจัดดอตตี้ได้ทว่าก็อยู่ในสภาพย่ำแย่เธอเลยจะเข้าไปช่วยแต่หล่อนก็ปฏิเสธเพราะรู้ดียังไงก็คงไม่รอดดังนั้นจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังเพื่อไว้ใช้เป็นหลักฐานเอาผิดคนพวกนี้ที่ยังเหลือรอดซึ่งเธอก็ยินดีอีกอย่างก็เพื่อเป็นหลักฐานให้หล่อนพ้นผิดด้วย แล้วหลังจากเล่าจบหล่อนก็ขอร้องให้เธอช่วยกำจัดหล่อนทีนั่นจึงทำให้แคสซี่ลังเลจากนั้นก็นึกถึงอดีตตอนคุยกับมิเคลซึ่งเขาได้เล่าให้เธอฟังว่าเขากับภรรยาไม่มีลูกด้วยกันเพราะยังอยากเที่ยวทำงานแต่สักพักก็เริ่มอยากมีและคิดว่าตนเป็นพ่อที่ดีได้รวมถึงบางครั้งก็คิดว่าลูกคือมรดกที่ตนทิ้งไว้ จากนั้นก็มอบเอกสารจัดตั้งบริษัทนักสืบให้เธอซึ่งเขาได้จดให้เธอเป็นเจ้าของร่วมแม้มันจะไม่มีค่ามากแต่เขาก็มองว่านี่เป็นมรดกที่เขาพอจะมอบให้ได้ นั่นเลยทำให้แคสซี่ซาบซึ้งใจมากเพราะเขาเปรียบเสมือนพ่อเหมือนครอบครัวและก่อนจบนั้นแคสซี่ก็ได้ไปเยี่ยมหลุมศพของเจมส์ซึ่งเธอก็เข้าใจในเส้นทางที่หล่อนเลือกจะเป็นปีศาจเพราะถูกทำร้ายจิตใจมาเหมือนๆกันจากนั้นก็นำสร้อยคอที่เจมมอบให้มาสวมและคิดว่าหล่อนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสักพักก็ลุกเดินออกไปสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของแคสซี่ที่ถูกทำร้ายจิตใจได้มาเจอนักสืบวัยชราชื่อมิเคลจนเธอสามารถตั้งตัวได้และกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งแต่วันหนึ่งก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อมิเคลเสียชีวิตจากการตามสืบคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งเธอจึงขอรับทำคดีต่อเลยได้รู้คนร้ายก็ถูกทำร้ายจิตใจเช่นเดียวกับเธอแต่ความผิดก็ยังคงเป็นความผิดดังนั้นเธอจึงตามสืบสุดความสามารถซึ่งสุดท้ายก็จับผู้ที่เกี่ยวข้องมาลงโทษได้ในที่สุดครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Cult Killer หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดห้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ